การจัดอันดับจากทางฟอบอภิมหาเศรษฐีของไทยธนินท์เจียรวนนท์ขึ้นอันดับ1นะครับรวยที่สุดครับอันดับที่ 2 คุณเจริญสิริวัฒนภักดีทำเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มทั้งตัวของแอลกอฮอล์แล้วก็นอนแอลกอฮอล์อันดับที่3ครับคุณสาระทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานโรงไฟฟ้าก๊าซอันดับที่ 4 คุณสุเมธเจียรวนนท์ก็อยู่ในเครือของทาง CP คุณจรัญเจียรวนนท์อันดับ5ครับก็อยู่ในเครือของทาง CP คุณวานิชชัยวันครับทำธุรกิจไทยประกันชีวิต อันดับ 7 ครับประเสริฐปราสาททองโอสถบางกอกแอร์เวย์นั่นเอง อันดับ 8 ก็คือทางคุณสมอุไรจารุพานิชครับทำธุรกิจหลากหลายครับ หลักๆ แล้วก็มีในส่วนของ CP คุณประยุทธ์มหากิจสิริครับเนสกาแฟทำธุรกิจระหว่างเรือ TTA อันดับที่ 10 ก็คือฮาลาลิงครับจากทางบีกริมนั่นเองทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานนะอีกคนก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรทุกคนเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับความรวยของเขาที่โอ้โหหยุดยั้งไม่อยู่จริงๆครับ